ไปเบิ่งอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่ยโสธรครับได้มีการมอบใบประกาศนียบัตรนะครับเกียรติคุณแก่สถานประกอบกิจการที่มีระบบการบริหารจัดการด้านแรงงานที่ดีและสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2567 ครับ ที่ห้องประชุมยโสธรศาลากลางจังหวัดยโสธรครับนายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานมอบใบประกาศเกียรติคุณและเกียรติบัตรแก่สถานประกอบกิจการที่มีระบบบริหารจัดการด้านแรงงานที่ดีและสถานศึกษาปลอดภัยประจำปี 2567 ซึ่งทางสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธรก็ได้มีการรณรงค์ส่งเสริมประชาสัมพันธ์ให้สถานประกอบกิจการสร้างระบบบริหารจัดการแรงงานที่ดีตลอดจนเสนอสื่อเพื่อสมัครเข้าร่วมการพิจารณาเป็นสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานสถานประกอบกิจการต้นแบบดีเด่นด้านความปลอดภัยอาชีวอนามัยและสภาพแวดล้อมในการเฮ็ดงานรวมถึงรณรงค์ส่งเสริมให้สถานศึกษาก็มีการขับเคลื่อนดำเนินงานด้านความปลอดภัยภายในสถานศึกษาและก็ร่วมเสนอสื่อพิจารณาเป็นสถานศึกษาปลอดภัยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้ครับยังได้ร่วมมือกับเครือข่ายด้านแรงงานในการเข้าร่วมเป็นคณะทำงานพิจารณาประเมินผลคะแนนสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงานที่ปฏิบัติหน้าที่ต่อเนื่องตั้งแต่ปี 2564 ถึง 2567 ต่อเนื่อง 4 ปีก็มีสถานประกอบกิจการและสถานศึกษาผ่านเกณฑ์การประเมินของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็เลยได้มีการพิจารณามอบใบประกาศเกียรติคุณและเกียรติบัตรให้หน่วยงานที่ได้รับการคัดเลือกในเทื่อนี้นั่นเองครับ